มันเป็นเพื่อนรักที่สุดด้วยดิ
ฮิวจะฮิว
เนี่ยคงวิ่งออกไปช่วยกันเลยเออ มันยังไม่เข้าบ้านในช่วงแรก
มาเลยสัตว์อยู่ที่เดียวเลย
เฮ้ยค้าง
เรียบร้อย
ค้างอีกอะ
มาก็ค้างก่อนเลย
โดนดึงมาไกลเลยเนี่ย เออ ทำไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยเม็ดแรก
ใครแข่ง
แม่งแข่งปุ๊บแม่งวิ่งหาพี่ไม้เลยอะ
โจ๊กแล้วกูโจ๊กเหรอไอสัตว์ไปดิ ทีอัพทีอัพไป
อ้าวกดไม่
เฮียสะท้อนพิษหมดเลยสัตว์
เออ
พี่อยากรู้ว่าใครตีผมเองอะ
ไปหมอยเฮีย
แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้วใครยืนอยู่
ตีนะวะ
เฮ้ยหูโดนวอดก้าสวนมา78,000
หมัดตัวใหม่เหรอ
ไอ้บีบัตโยชิดะ
เออ
โยชิดะ
ชิดะ
เอ้ย
ชื่อนี้
มาแล้วทีโยชิดะ
ชื่อนี้การันตีนะ
ใครวะ
การันตีโดนไอ้แปง
มัน
เกิดภาษา
มันไม่เปิดดีไหมตัวนี้
โยชิดะนี่ของดีเลย
ตัวคอนเทนต์
หู
หายไปนานมาก
หูหูหูพี่สี่ตัวแม่งลุมแทงผมอยู่บ้านมันเนี่ยหมอไม่ตายด้วย
เฮ้ยโทษ
เหี้ยโดนเหี้ยหนาเนี่ยกู
104
แข็งมัน
104
หมอยพี่นนท์
ตายสวย
หมอยต่อยพี่
ผิดแล้ว
ตายไปสามรอบเพิ่งจะได้ปั้นนะครับ
แข็งใจไว้ป้อมแข็งใจไว้
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเฮียหงยังเลยกูอีก
104เข้าไป
ยากิบับม่วง
ไอ้นอนไอ้นอนไอ้นอนเอาดิเอาดิสวยดู12ไปไอ้สัตว์ ยากี่ฟรียากี่ฟรีไอ้เหี้ยเอาแม่งเล่นดีบัฟควายที่หาย
บับม่วงบับม่วง
เขาซ้อมอยู่
ไม่ได้มีดาเมจมึงเลยโจ๊กเกอร์ไอ้สัส
ให้นอนเลยนะ ติดปรสิต
น้ำหลัง
ไหนไหนไหนหลังไหน
จะมานั่งขี้ในตอนนี้
มาช่วยอาไอ้สัตว์กูโดนกูว่าโดนเองกูว่าโดนเองกูว่า
ไม่ต้องมาช่วยพี่ผมกลับไม่ได้วิ่งหมด
เฮ้ยแข็ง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 เข้าไปใกล้ยังไงเรียบร้อยไปหนึ่ง
โอ้โห
โจ๊กเกอร์อยู่ในบ้านพี่โจ๊กเกอร์อยู่บ้านมันไม่ออกบ้านเลยนะ เขาวิ่งเป็นแบบหมู่คณะสุด
ทีมเวิร์กไงทีมเวิร์ก
เขาดิสมาแล้วหรือเปล่า
ๆเออ
ยังเห็นล่าสุดพวกไอ้แปงถามโจ๊กตามหาโจ๊กเกอร์
ก็คือใครอ่ะ
ว่าน้องโจ๊ก
โจ๊กเกอร์ไปเล่นอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
เนี่ยเจอแล้วกูเจอโจ๊กแล้วกูเจอโจ๊ก
โจ๊กอยู่ในบ้าน
เสิร์ฟตีนไอ้เหี้ยเอ้ยแต่แดกกดติ๊กเกอร์กูด้วยไอ้สัตว์
ทักทายเปล่า
เอาหมัดช่วยชีวิตมึงไว้เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
72
ทำแดงทำแดง ทำแดง
ไอ้หลามอยู่ในบ้านไอ้หลามอยู่ในบ้าน
เยอะปะ
ตายป้อม
ไม่แดง
โอ้โห
ทำไมวิ่งอ่ะ
ทำแดงเต็มเลย
เหี้ยอะไร
ไม่มีคนเลยฮะ
โอ้โหเหี้ย
นั่งได้ป่าวะนั่งไม่ได้ด้วยวะ
ตรงกลางไม่มีคนเลยเนาะ
โอ้โห
ไม่มีเลยพี่ตี
แทง
เรียบร้อยพี่ดีมดิดไม่โดนเอาส่วนแสนผม120,000
ไม่นอนพี่
ขอหมอน้ำแดงหน่อยครับ
อยู่ข้างนอกครับพี่แบงค์
เอ้ยมันถมเข้าบ้านถมเข้าบ้านไปละไม่รู้กูเรียกข้างนอกก่อนแล้วกันค่อยทำแดงไอ้เหี้ยหมอยไปไอ้สัตว์
ตีไม่โดนหรอกหนอน
นี่ไงไป
หมอขวานะครับ ของเราหมอขวานะ หมอขวาครับ
ไม่ผมผิดไม่เคยจะติดแต่ว่าบัตรหมัดเนี่ย
อ้าวเฮียเฮ้ยถอยหลัง
เข้าบ้านมา
คือ
เฮ้ยโจ๊กเกอร์
เหี้ยอะไรโจ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียกผิดจานอพูดใหม่
เออพี่นอนเรียกอะไร
โจ๊กควายนะ
เออ
ไอ้ควาย
อุ้ยเฮีย
โจ๊กควายอ่ะ
พลังเข้าบ้านเยอะ
ชอบว่ะโจ๊กควาย
แข่งแล้ว
พี่อาร์มวิ่งหน่อยแก้แล้วพี่อาร์มหนึ่งที
มาดิมาดิ
เรียบร้อย
มาดิ
พี่ไม่พี่
ไปไหนไอ้โจ๊ก
แทบจะต้องขึ้นเสียงอย่างเดียวอะแต่หลามอะ
เฮ้ย104
กดอะไรวะ
เราต้องไปตายพี่นุ่น
ไม่ให้เกียรติไปกลาง
สวยโอเมก้า
เอือผมตายก่อน
โอ้โหไปยืนเอามีดตบสอง
มาแล้วนะ
มือนั่น
โจ๊กหมูกูตาย
ไปพี่ช่วยอยู่
พี่ช่วยอยู่
โจชีดา
พี่ช่วยอยู่
จะไปไหน
เข้าบ้านมันพี่มาทำแดงกันอยู่
ข้างหลัง
มายิงมายิงโจ๊กเกอร์ของ
ผมว่าไปดิกินหมากิน
โอ้โหแข็งไอ้เหี้ยเฮ้ย
แข็งแข็ง
ไอ้หลามเข้าบ้านครับ
144ตีปั้นคนเดียวเลยนะ
มันเล่นให้ของยังไงทางนั้นสกอร์เป็น8-7ว่ะ
ตามติดหน่อยเว้ย
หลังไม่ระเบิดดีว่ะ
โอ้ยมันตีธรรมดาไหมวะนี่
ดีหมดเปล่าพี่ดิมพิมพ์บอกเขาแล้ว
อุ้ยแข็ง
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ตรงกลาง
ถ้าอยู่ดีมันก็พุ่งมาเลยนะ
โอ้ ย
ทั้งโดนแข็งทั้งโดนล็อก
มันดีรับกู
แข่งจ็อกเกอร์แล้ว
มาแล้วเนอะ
โอ้โหโดนแข่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแข็ง
โอ้แก้
อ้าวยังไงยังไงมัวแต่กด ติ๊กเกอร์
โอ้ยเหี้ยแข็ง
ไปตี
ไอ้เหี้ยเอ้ยไป
กูให้ไปหลังไปกูให้ไปหลังไป
โอ้ยบวกสอง
แข็งอีกแล้ว
โอ้โหบวกสองหันวิ่งมาเตะ ถูกจังหวะจัด
โอ้โห
แบงค์โดนก็แช่ตลอดเลยวะ
พวกเอาหลามก่อน
พันนะพี่
แต่12ไอ้เหี้ย
มาดิโจ๊กไอ้สัตว์
5ตัวแล้ว
อวยโยชิดะไอ้สัตว์ที่แข็ง
ไม่ตาย
อะไรวะ
แข็ง พี่แบงค์
เอ้ยมีนินซ้ายตัวหนึ่งใครมีท่าวิ่งอ่ะ
มันเริ่มฟาวแล้วอ่ะพี่แบงค์
โอ้
อีกทีแข็งใจไว้ไหมกูมาแล้ว
ดีหมดครับไอ้แดงหมดครับไม่ใช่ดีหมด
แทงเข้าไปไอ้สัตว์ไอ้แม่งแข็งก่อน
โอ้
แดดตัวติ๊กเกอร์แล้วก็ตายไอ้เหี้ย
ทำไม
กลายเป็นไอ้โง่ไปเลยเหี้ย
ทำตัวเป็นไอ้หลาม
หมอจุ่มเยอะนะหมอจุ่มเยอะ
ต้องตัวมันตายวะ
ตัวโง่
เกีย
เกิดหมอได้เลยครับบ้านเคลียร์
ต่อไป
เอ้า
ตัว
เรามาอยู่ดีๆเมาส์หักมาทางซ้ายเนี่ย
กูน่าจะตายในอีกไม่ช้า
เข้าเยอะเลย
ไอ้สี่ห้าตัวนะเข้าบ้านไปละ
โอ้ไม่เบรกเลยเว้ย
อีกเลย
สวย จังหวะมันสวย หม้อหมดหม้อหมด
พี่แก้วผมหน่อย
เอาหมอแดงหน่อยครับเอาหมอแดงหน่อยครับ
ปั๊มหมอจมปั๊มหมอจม
แก้แล้วแก้วนึง
ไอ้บังเข้ามา
แอมปากดู
ตาย
จะกี่ข้างหลัง
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยแข็งเฮียมันแข็งบ่อยจังวะ
หมอจมนะ
หมอจุ่ม
ไอ้หลามไอ้หลาม
ว่าไงโจ๊กเกอร์ไอสัตว์มากระเต่ามาเฟืองด้วย น้องรักมันอะ
ปั้นมันพี่ปั้นมันจุ่มแล้วจุ่มแล้ว
ผมมาสองนะโอ๊ยแข็งไปดึงเลย
ตายไม่หมดว่ะ
จังหวะนรกหม้อหมดไอ้เหี้ย
โอ้ชิดะ
โอ้โห กิจทำไมกิจไม่ตีมันตายวะ
มาละ
เข้าบ้านไปละ ล่วง
ตาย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 
ลวงเป็นมะม่วงเลย นะโจ๊กเกอร์ หลัด ไอ้เหี้ยโจ๊กมันแข็งอีกแล้ว
ตายตายตาย
ผมมาช่วยชีวิตเราพี่เกม
หมอจมหมอจม
ไม่มี
โอ้โห
แก้ว
ร้อยสี่มันแทงผมทีเดียวโดน
โอ้หลามเมาไปแล้ว
กูก็เด็ก
แม่งจิ้ม
โจ๊กเกอร์ออกมาแล้วนะ
เจ็บ
แล้วดิโจ๊กไอ้เหี้ย
เออเขาว่าโดนมา50,000ไอ้ควาย โจ๊ก
สั่งวิ่งมาไล่เตะมันไอ้ตูน แทงมันตาย
จุ่มจุ่มพี่พีจุ่มผมจุ่มแล้ว
โอ้ยเหี้ยแม่ง
สวย
เอาไอ้เหี้ยโดนดึง โอ้โดนดึง
เฮ้ยมัน
เหี้ย
มันล็อกแบบ
โอ้
ไม้กันช่วย
หลามเข้า
โอเค
เออดีเหี้ยฆ่ากูได้แล้วก็ แค่นั้น
โจ๊กเกอร์ไม่ออกบ้านเลยอะ
ไม่แดงว่า
เนี่ย
ออกมาแล้วนี่
ปั้นมันเนี่ย
ปั้นมันปั้นมัน
ผิดไปแล้วพี่นนท์แทงเรื่อยๆแทงเรื่อย
เอ้ยค้างค้างของค้าง
หลังหลังหลังเข้า
ค้างไอ้ดิ
แทงไป50,000ไม่ตายวะ
ๆเอ้าหมอโดนกระชาก
เฮ้ยทำไมมันไม่ไปวะ
โอ้72
144ไป50,000เมื่อกี้ไม่ตายงงเลย
เมื่อกี้จังหวะแหลก
ค้างพอดีพี่
จังหวะแหละ
หายติดขึ้นหน่อย
หน่วงเฮียตก
มันมาเล่นกลางนะ
ค้าง
เฮ้ยหูโบที่สอง
อืม
โอ้โห
วงไม่ครบรอบ
จานหนอแก้แล้ว อีกทีหนึ่งจานหนอลุย
โอ้ยสัตว์ไอ้ว่าหมด
แดงกระพริบแดงกระพริบ
โอ้เฮียแต่
มาแล้ว
ผมใส่
72
ดูดิ
แม่งสอง
ผมพิษไปแล้วนะถ้าแม่งแก้แบบไวโคตร
มาแล้วนะบัง
ปกติใครๆเขาใช้มาโคกัน
ดาบมาปกติดาบมา
เฮ้ยผมเล่นเองดิพี่เกมแทงมัน
แอนโอ้ยดอกคิวชิบหาย
ไม่หลบอ่ะดิ
104ติดปั้นอยู่อะ
ยันนะ144นี่
โอ้ยแกหมอตายเอง
ทำไมผมมาตีปั้นอยู่ไม่บอกผมขยันมั้งวะเอาอีกแล้วเหรอเหี้ยนี่แวะอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยโจ๊กเกอร์ตีผม
เห็นกูไม่ได้เลยนะหง
แข็งมันแข็งมันแข็งมันแข็ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนไม่แข็งเดี๋ยวหลุดมาก่อน
บ้านเราเหมือนจะเยอะนะใช่ปะ
ไอ้เหี้ย
เห็นวิ่งเข้าเต็ม
ไม่มี
หัว
พิษไม่ติด
เอ้า
โจ๊กเกอร์อยู่ในบ้าน
เอ้ยคุณวิ่งไปไหนอะโอ้
ขอหมอซ้ายหน่อยครับไอ้ยขอหมอขวาหน่อยครับ
ควรมันสะท้อนอยู่เลยเนี่ยวะ
เฮ้อ
เอาหัวก้า
หายปก
จะหมอนะ
ปกน้
โอ้ไม่ตายแล้ว
แดงหมดครับทำแดงด้วยครับ
โอ้โห
แข็งบ้านแข็งบ้าน
อยู่ในบ้านเต็มเลยครับ
โอ้ยที่อ่ะ
บ้านเยอะบ้านเยอะ
ยืนรอเลยสัตว์มาดิ
ติดใน12วอต้นตีนี่สัตว์
ำโอ้
มันเหมือนมันหันมาจึ๊กหันมาจึ๊กอย่างเงี้ยพี่ดอกง่ายเกิน
ไอ้หลามใช่ปะ
เออ
เออมันแทงแม่น
โยชิดะทำอะไรวะ
โอ้โหเยอะจัดโอ้โห
ก่อนบอกมันแทงแม่นไปดูของ
ตายให้ก็ได้เออใส่แหวนทามินสองข้างอะ
เดี๋ยวมันใส่ของก่อนเกิดหมอหน่อยครับ เกิดหมอหน่อย
ไปพี่ลุย จุ่ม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 
แข็ง แข็ง
จุ่มไอ้นอนไอ้นอน โอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรมันแข็งคืนเลยนะ
นี่แน่
ไปไม่ได้
โอ้โหบวก12
ไป
ทิมมันไปตูน
ไอ้สัตว์
โอ้โห แข็งหลัง
หืมตาย
แล้ว
โอ้ย
ทำไมไลฟ์ไพ่ออกก็ยังตีนินไม่โดน
ไม่โดนมันปรับระบบปรับนานละโอ้โหในบ้านเพียบ
ในไลฟ์เขายังบอกว่าไลฟ์ไพ่
หมอซ้ายเยอะนะ
ไลฟ์ไพ่ตีโดน 100%อยู่เลย
หมอซ้ายเยอะ
เอา
นี่มันมั่ว
คิกโดนปั้น
หมอทางซ้าย3-4 ตัว
มันอัปเดต
ใครเข้าบ้าน
ที่อะไรบ้างความรู้อะไข่ลากปั้นวะเฮ้ย
โอ้โหทั้งแข็งทั้งทีมบัฟ
โอ้โหเพียบเพียบเพียบมีใครเข้าก่อนไหม
อ้าว
เอาแล้ว
ผมโดนมันล็อกก็ผมก็ตายเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูถอยหลังไม่เลิกเลยอ่ะ12บ้างถอยหลังบ้างคุยเลยวะเนี่ย
บับรักดิบับรัก
ไม่หายไอ้เหี้ยวิ่งหน้าประตูถอยกลับบ้าน
เต็มเลย
อื้อหือ
โอ้โดน12ไอ้สัตว์
มีป้าบ้านอะ
ไม่หนุกเลยอ่ะ
โอ้ยมันล็อกไกลจังเลยครับ
อยู่ตรงกลางโดนสะท้อนขิดรัวๆเลย
จานอพิษปั่นแล้วจานอสวยจานอโอเค
มีปวดจะจบปันใหญ่
มันเยอะว่ะ
เป็นล้าน
30 วิ
เหี้ยไม่ออกมา
104ข้างหลังวิ่งหมด
ไม่ออกมาเล่นข้างนอกกันหนังเหรอ
เออไม่ออกข้างนอกกันหน่อยเหรอนาทีสุดท้ายแล้ว
แกไม่ออก
ไอ้นี้โถมนี้โถมนี้
หมดเวลาแล้ว
โถมแม่งเลยเหลือวิสุดท้ายเนี่ย
โอ้โห
ผิดไปแล้ว
หาวิ่งกับเขา
โอ้ยแข็งไอ้ห่าเอ้ย
จบแล้ว
วอพื้นที่เป็นไร่เลยเฮียเล่นอยู่หน่อยเดียว
ไอ้เหี้ยมันหน่วงจนเล่นไม่ได้ไอ้สัส
จังหวะแคนเซิลธนูอ่ะพังไม้
ไอ้เหี้ยหงุดหงิดว่ะ
เฮ้ยพจมานแซงผมได้ไงอะ
ว่ะ
เฮ้ยวันนี้โจ๊กอีกที่7แล้วนะเว้ย
มีพัฒนาการอ่ะ
เลย
เริ่มพัฒนาการแล้ว
ผมว่าพจมานนี้เป็นปรปักษ์กับผมละ